วันนี้จะมาทำคลิป no bra เรื่อง no bra ไงผู้ชายก็ไปเมนว่าแบบเอาเลยเอาเลยจะได้ดูจะได้ดูได้นู่นอะไรเงี้ยตับ ไรมารยาทแล้วก็ยังไม่เจริญยังเป็นบัวที่ใต้น้ำอยู่ยังไม่ออกจากกะลายังไม่มองถึงความเป็นจริงอะไรเงี้ย
เรา no bra แต่คนที่มาด่าคือ no สมองเวอร์ เป็น feel เสือกทำไมเอ่ย
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะจะบอกว่าวันนี้จะมาทำคลิป no bra 1วันค่ะทุกคนแต่บอกจริงๆนะไม่เคยใส่อยู่แล้ว no bra มาตลอดตั้งแต่เป็นผู้ชายคือเราไม่ได้รู้เรื่อง no bra หรอกว่าแบบมันเขาเรียกร้องกันเรื่องว่า no bra นะมันคือสิทธิ์ของเขาเองอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบใส่เสื้อในหรือใส่ปิดจุกอะไรเพราะว่ามันอึดอัดมันน่ารำคาญมันนู่นนี่นั่นแล้วผู้หญิงกับผู้ชายก็มีนมเหมือนหัวนมเหมือนกันก็มีสิทธิ์ที่จะแบบ no bra เหมือนที่ผู้ชายเขาก็เดินถอดเสื้อตามที่สาธารณะทั่วไปอะไรเงี้ยเพราะนมอ่ะก็คือคำว่านมก็คือนมเหมือนกันหน้าอกคือหน้าอกเหมือนกันเหมือนอย่างแบบเวลามีกระทู้เรื่อง no bra เงี้ยผู้ชายก็ไปเมนว่าแบบเอาเลยเอาเลยจะได้ดูจะได้ดูได้นู่นอะไรเงี้ยตับ ไรมารยาทมากๆคือเขามองว่าไอ้หน้าอกของผู้หญิงกลายเป็นวัตถุทางเพศไปแล้วอะมันตลกอะที่มันคือร่างกายเรือนร่างของเราเหมือนกันหมดงงนี่เพิ่งอาบน้ำมานะฮะจะบอกว่าใครที่เป็นสายเมอร์ซี่นะคะนี่เขามีนะคะเซรั่มเมอร์ซี่นะลงเซเว่นแล้วนะคะแล้วเขาไม่ใช้คำว่าครีมซองนะคะใช้คำว่าเซรั่มซองค่ะทุกคนเหมือนเดิมไม่ต้องพูดเยอะค่ะเมอร์ซี่ทุกอย่างก็คือเมอร์ซี่เหมือนเดิมมาทุกคนพูดจะบอกไว้ปะการที่เราอะ no bra รู้สึกว่าแบบคือจะมาเอาข้ออ้างว่าแบบว่าก็เห็นหัวนมมันนูนออกมาสาบานผู้ชายอะที่ใส่เสื้อยืดรัดๆหรือว่าอะไรเงี้ยก็เห็นหัวนมเหมือนกันสาบานอยู่ว่าไม่เห็นแล้วบางคนผู้ชายหน้าอกเป็นกล้ามเนี่ยก็คือเห็นเป็นหน้าอกทำไมไม่เห็นต้องใส่เสื้อในไม่เห็นต้องปิดจุกเพื่อไม่เห็นมันไม่ให้มันนูนเลยอะเพราะฉะนั้นอะผู้ชายทุกคนหรือใครก็ตามที่รู้สึกว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งหรือแบบใครก็ตามที่มีหน้าอกแล้วเขาต้องใส่เสื้อในเลิกว่าแบบมายุ่งมาเสือกสักทีว่าแบบว่าทำไมใส่เสื้อในนั่นนี่นู่นมันโป๊นั่นนี่นู่นผู้ชายก็ไม่ได้ใส่ค่ะและนี่คือเรากำลังพูดถึงความเท่าเทียมกันอยู่ซึ่งฟลุ๊คเป็นผู้ชายมาก่อนฟลุ๊คไม่เคยจะต้องแบบอะไรนะปิดหน้าอกเนอะบ้านนอกจากแบบเสื้อในมันสวยมันใส่เป็นแฟชั่นนี่นู่นแต่ถามหน่อยใครอยากใส่ไปตลอดอึดอัดคันเป็นรอยพับนั่นนี่นู่นอะมันไม่ได้สบายนะคะการใส่เสื้อในอะบอกก่อนแล้วพอฟลุ๊คทำหน้าอกมาฟลุ๊คก็เลยคิดว่าแบบทำไมเราต้องมานั่งปิดหรือนั่งแบบปกปิดมันด้วยอะเราแค่รู้ว่าการเทศะเราควรจะไปยังไงอะไรเงี้ยนึกออกปะคือมันไม่ใช่วัตถุทางเพศที่คนจะต้องแบบว่าปิดนะเพื่อไม่ให้คนมองแล้วรู้สึกมีอารมณ์หรืออะไรเงี้ยอันนั้นคือคุณต้องจัดการความรู้สึกของตัวเองค่ะไม่ใช่มาบอกให้เขาคนนั้นคนนี้เหมือนที่บอกว่าแต่งตัวยังไงก็ได้มันคือสิทธิ์ของฉันอะไรเงี้ยนึกออกปะและคดีฆ่าข่มขืนต่างๆอ่ะขอร้องนะคะถ้ามันเกิดขึ้นอ่ะอย่าไปตั้งคำถามเลยว่าอุ้ยต้องแต่งตัวโป๊แน่นอนเด็ก2ขวบ3ขวบ4ขวบ5ขวบ6ขวบ7ขวบ8ขวบ9ขวบก็ได้ข่มขืนเหมือนกันเด็กพวกนั้นแต่งตัวโป๊หรือเปล่าไม่เกี่ยวอย่าโยนความผิดทั้งหมดไปให้เหยื่อเพราะคนที่ผิดคือพวกที่กระทำเขาระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้อย่ามาอ้างว่าคุณแต่งตัวโป๊หรือนั่นนี่นู่นเข้าใจว่าไทยเราจะพูดว่าก็นี่ประเทศไทยอ่ะก็ต้องอย่างนั้นแหละแต่งตัวเรียบร้อยหน่อยนะเพราะไทยเขาว่าเราคิดแบบนี้มาตลอดมาเลยถึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือแบบได้ทำอะไรสักอย่างอ่ะเพราะน่ะจะมาอ้างว่าฆ่าข่มขืนหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะอันนั้นคุณต้องโทษที่เขาระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ไม่ใช่มาโทษว่าเหยื่อแต่งตัวยังไง เราประเทศเราอ่ะควร sex toy ถูกกฎหมายได้แล้วเพราะ sex toy เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรถูกกฎหมายค่ะพูดตรงไม่ใช่ว่ามันเป็นอนาจารหรืออะไรเลยเรื่องเซ็กเป็นเรื่องธรรมชาติคุณมีอารมณ์คุณก็ sex toy ช่วยตัวเองไปสิหรือช่วยตัวเองไปสิไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยมีอารมณ์ทางเพศให้ไปวิ่งออกกำลังกายนั่นมันคือปลายเหตุตลกโอเคค่ะทุกคนมาเริ่มแต่งหน้ากันเมื่อกี้นะครับฟุกลงเซรั่มซองของ VC Mercy ไปนะครับก็อย่างที่รู้นะคะอ่อนโยนต่อผิวช่วยลดเรื่องรอยดำรอยแดงความเป็นสิวอะไรเงี้ยเหมาะมากแล้วก็ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะแต่ก็ตามนั่นแหละทุกตัวไม่ว่าจะผิวแพ้ง่ายแค่ไหนก็อยากให้ทดสอบก่อนนะคะว่าเราแพ้หรือเปล่านะคะบางคนก็ใช้เป็นแบบเป็นสกินแคร์ประจำวันไปเลยบางคนอย่างฟลุ๊คเนี่ยก็มาใช้แบบก่อนแต่งหน้าเป็นแบบแทน primer แทนอะไรเพราะว่ามันมีความหนึบๆของผิวมีการแบบเติมน้ำให้ผิวมีความชุ่มชื้นอะไรเงี้ยหนึบๆเวลาลงรองพื้นแล้วมันเหมือนติดทนดีอะไรเงี้ยโอเคมาเรามาเริ่มแต่งหน้ากันค่ะ วันนี้หอมมากนะคะได้เจลอาบน้ำใหม่ตัวหอมเวอร์ไม่ได้เกี่ยวกับคลิปเลยนะแต่เดี๋ยวแอบให้ดูอย่าลืมเติมนะเดี๋ยวฟูจะแวะที่ห้องน้ำให้ดูว่าแบบฟูใช้ครีมน้ำอะไร เธอลองพูดถึงเรื่อง no bra ดิเธอรู้สึกอะไรเวลาเห็นผู้หญิงที่ไม่ใส่เสื้อในแล้วเห็นหัวนมแบบว่านูนออกมาจากเสื้อ
ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะเราไม่ได้สนใจตรงนั้นมันเป็นเรื่องปกติปะ
เออแล้วผู้ชายก็เห็นหัวนมปั๊บแล้วผู้ชายใส่เสื้อรัดๆเสื้อยืดอะไรเงี้ย
จริง
แล้วที่บอกว่าอ้าวถ้างั้นก็โดนข่มขืนเนี่ยมาโทษนะว่าแต่งตัวโป๊อะไรเงี้ยอ่ะ
อะไรอะ
ก็เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเงียนอะไรเงี้ยให้ไปออกกำลังกายเพราะ sex toy ผิดกฎหมายไงว่าเราอะให้ไปออกกำลังกายเอาไปนั่นนี่นู่นเอางงปะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนแค่นี้เลยนะคะก็ใส่แมสเพราะเราไม่ต้องทาปากอยู่แล้วเพราะว่ามันใส่แมสนะคะแอบปัดแก้มชีนิดนึงแล้วกันแค่กดฉีดสเปรย์น้ำแร่กรุบ เราจะมาทาครีมกันนะคะทุกคนช่วงนี้ก็คือจะติดไอ้นี่มากอันนี้ไม่รู้ฟุกเรียกมันอ่านอะไรเซเรนีเซเลนีอะไรสักอย่างฟุกเรียกว่าโลชั่น sweet เวลาฟุกให้เจมาหยิบก็เจมาหยิบโลชั่นหวานๆโลชั่น sweet sweet อะไรเงี้ยก็คือนี้แหละฟุกใช้คู่กับไอตัวเจลอาบน้ำที่ฟุกบอกนั่นแหละค่ะมันมีความแบบ sweet sweet นะคะแต่จริงช่วงนี้ฟุกติดไอ้พวกใช้ oil ใช้โลชั่นที่แบบว่าชุ่มชื้นชุ่มชื้นไงนึกออกปะแล้วตัวเนี้ยผิวนุ่มจริงชุ่มชื้นจริงนะคะกลางคืนอยู่ห้องแอร์ไม่ต้องสืบเลยแล้วหอมมากเหมือนมันเป็นแบรนด์ใหม่ค่ะทุกคนแล้วดีไซน์เขาอะเป็นแบบ diamond นะคะทุกคนคือมีเหลี่ยมแบบเป็นเหลี่ยมเหมือนเพชรอะไรเงี้ยขออนุญาตทาข้างในนะคะ แล้วคือไม่เหนอะหนักนะคะทุกคนโอเคไปแต่งตัวกันมาดูกันว่าวันนี้เพื่อชุดไหนนะคะในการทำคลิป no bra 1 วันค่ะโอเคค่ะทุกคนชุดประมาณนี้นะคะเป็นกางเกงยีนแล้วก็เป็นเสื้ออย่างนี้ no bra นะคะทุกคนคือปกติผมก็ไม่เคยสังเกตหรอกใครมองหรือไม่มองอะไรแต่เราก็รู้ด้วยหางตาบ้างเลยแต่วันนี้จะมาดูกันว่าผมก็จะโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับ no bra ไงมาดูกันว่าใครจะแบบมองยังไงบ้างนะคะเสร็จแล้วค่ะทุกคนประมาณนี้โอเคตอนนี้เดี๋ยวรอมันรอทุกคนแล้วเดี๋ยวเราออกไปเจอกันข้างนอกนะคะ อ่ะระหว่างที่นั่งรถนะคะที่จะไปเมกะบางนาวันนี้ก็ถามหน่อยว่าเธออยากรู้เรื่อง no bra ไหมว่ามันมีการเคลื่อนไหวมาในตอนไหนอะไรเงี้ยความเท่าเทียมเหมือนนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย
คือเธอจะเล่าใช่ไหม
เราจะเล่า
เล่าเลย
เราไป search ข้อมูลมาโอ้โหเธอตายแล้วถือกล้องเหมือนคนไม่เคยทำ YouTube ความเท่าเทียมเหมือนนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย
คือเธอจะเล่าใช่ไหม
เราจะเล่า
เล่าเลย
ย้อนกลับไปในปีคศ 1935 เนี่ยในเมืองแอตแลนติกที่นิวเจอร์ซีย์ถ้าผมพูดไม่ผิดนะที่อเมริกาเนี่ยแหละเขามีการจับกุมผู้ชายประมาณ40 กว่าคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อท่อนบนอยู่ตามชายหาดตามที่สาธารณะอะไรเงี้ยก็แบบเปลือยท่อนบนมันผิดนะอะไรเงี้ยเสร็จก็เลยเกิดการประท้วงขึ้นมาว่าแบบว่ามันคือสิ่งปกตินะผู้ชายสามารถเปลือยท่อนบนได้
เออ เออ
ก็เลยมีกฎหมายว่าแบบยกเลิกการห้ามเปลือยก็คือผู้ชายเนี่ยสามารถถอดเสื้อได้แบบเปลือยท่อนบนได้ในที่สาธารณะทั่วไปเลยทีนี้มันก็เกิดการที่ผู้หญิงบอกว่าผู้ชายทำได้แล้วผู้หญิงทำไม่ได้
อืม อืม
ในเมื่อเราก็มีหน้าอกมีนมมีหัวนมเหมือนกันอะไรเงี้ยนั่นเลยเป็นการแบบว่าขับเคลื่อนการแบบเรียกร้องสิ่งที่แบบว่าความเท่าเทียมในตอนนั้นมาอยากให้มองว่าบราหรือเสื้อในเนี่ยเป็นแฟชั่นมากกว่าอยากหยิบมาใส่ตอนไหนก็ได้เหมือนกับแว่นกันแดดที่แบบเราหยิบมาใส่เพื่อแฟชั่นหรือหยิบมาใส่เพื่อกันแดดเราไม่ควรจะไปแบบว่าโฟกัสว่าแบบอุ้ยใส่ไม่ใส่คือโป๊นี่นู่นอะไรเงี้ยอยากให้มองเป็นแฟชั่นมากกว่าแต่มันก็จะมีพวกผู้ชายเขาจะมาผู้ชายนะเพราะว่าบางคนนะเยอะมากที่ฟุกเห็นจากคอมเมนต์เวลาแบบเขามีกระทู้ว่าแบบว่าเราจะลงให้
เออ
no bra ได้จริงผู้ชายที่แบบไหนปะเอาเลยเอาเลยอยากดูมากอยากดูหัวนมอะไรเงี้ยเนี่ยคือเป็นผู้ชายที่ต่ำ
อืม อืม
แล้วก็ยังไม่เจริญ
เออ
ยังเป็นบัวที่ใต้น้ำอยู่ยังไม่ออกจากกะลายังไม่มองถึงความเป็นจริงอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องข่มขืนที่ฟุกพูดไปแล้วก็คือนั่นแหละอยากให้คนที่ต้องอายอ่ะคือคนที่กระทำไม่ใช่ผู้ถูกกระทำเนอะป่ะสมมติข่าวออกเด็กนักศึกษาโดนข่มขืนอุ้ยมันต้องแต่งตัวโป๊แน่ๆเลยมันอะไรอย่างเงี้ยก่อนเลยเกิดขึ้นมาผู้ที่อยากบอกว่าจริงๆแล้วว่าเราสามารถแต่งตัวยังไงก็ได้เว้ยคือแค่มันถูกกาลเทศะแล้วไม่เดือดร้อนใครก็คือจบแล้วในเรื่องของการแต่งตัว
อืม
วันนี้มาทำอะไรที่เมกะบางนาเธอเป็นคนพามา
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงบอกจะมาดูหนังเรื่องอะไร
ก็มาดูหนังก็เธอบอกเธอจะมาทำคอนเทนต์
คอนเทนต์เราคือ no bra แต่เธอบอกเธอจะมาทำอะไรที่นี่
จะมาดูหนังอะ
ก็นั่นคือคอนเทนต์ในคลิปแล้วไงคือเรื่องอะไรพูดดิ
ก็นี่ไง Quiet Place
คืออะไรล่ะ
คือหนังไง
แบบเป็นหนังโรงเหรอ
คนเขาไม่ได้โง่เหมือนมึงที่แบบว่าพูดชื่อเรื่องแล้วไม่รู้
เธออย่ามองหน้าอกเราดิ
ไม่ได้มองอยู่แล้ว
<laughs> เธอเจอใครก็ไม่รู้
เธอไหนเอ่ย
โอ้ขนตาพี่ตูน
เอาดีๆพี่ไม่มั่นใจเลยน้องฟลุ๊ค
เป็นสายฝอตัวจริง อุ้ยพี่ตูนทำอะไรอ่ะ
จะบอกว่าพี่ no bra no ra ผีก็ลืมผีก็เริ่มโนรา
เอ้ย
หรอ
ผู้หญิงคนนี้เขาแต่งตัวจัดเนาะ
จริง
ดูดิ
ใครเป็นผู้หญิงฉันเป็นหลากหลายทางเพศ
อ่าเห็นไหมล่ะสวยนะ
อะไรนะถ่ายอะไรเนี่ยแกชอบถ่ายนะยังปุ๊บจะไปที่ไหนจะก็เห็นแกจับกล้องตลอดเวลา
คือไม่พี่ตูไม่ออกกล้องหนูนานแล้วว่า
หยุดไม่ออกเล่นหมาด้วยกันมา
โอ้โหเป็นปีแล้ว
อีก
ไม่พี่ตูหนูจะถามพี่ตูว่าในฐานะที่แบบว่าพี่ตูเป็นรุ่นพี่แล้วก็พี่ตูแต่งตัวเป็นคนแต่งตัวจัดใส่แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยอยากถามพี่ตูถึงเรื่อง no bra
จริงๆอะเรา no bra แต่คนที่มาด่าคือ no สมองเวอร์
เออ
เป็น feel เสือกทำไมเอ่ย คือเอาจริงๆมะคือเมื่อ3
เออ
ปีที่แล้วอ่ะตูนอาจจะเป็นคนที่แบบใส่แบบโชว์หัวนมบ่อยมากเพราะเราเป็นตัวแรงใส่ไปผับไม่ได้ใส่ไปวัดนะ
เออเออ อืม
ใส่ไปเที่ยวผับลงรูปปุ๊บคนด่าด่าทำไม
เออ
หัวนมใครไม่ใช่หัวนมเธอนะ
เออ
มันหัวนมฉันนะเธอยุ่งอะไรสักกับฉันสิทธิของใครของมันมะ
อ่า
ทุกๆวันเนี้ยเนาะมันเปิดกว้างมากแล้วอะเดินไปไหนหรือว่าให้หัวนมนำทาง
โอเคไปเลย <laughs> พี่ตูนชวนทานข้าวค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆละน้องฟลุ๊คขอบอกให้ทุกคนฟังเลยนะคะว่าน้องฟลุ๊คเนี่ยเป็นคนที่ไม่กินน้ำเปล่าตั้งแต่เด็ก
อ้าว
วันนี้ตูจะ
อุ้ย
challenge น้องฟลุ๊คให้กินน้ำเปล่าให้หมดขวด1 ขวด อย่ามาใส่นะ ทำไมถึงกินไม่ได้
เธอบอกไปดิ
ไม่ใช่ไม่ต้องให้ผัวบอกมึงพูดเอง
ก็มันไม่กินไปขมอ่ะ
ไม่ขมไม่ขมอร่อย
ไม่อร่อย
แล้วใส่น้ำตาลให้
มันเป็นเรื่องปกติมาพี่ตูนใครก็
ปกติสำหรับหนูไง
คุยตามหนูว่า700,000 800,000อาจจะมีคนไม่กินระหว่าง400,000คนก็ได้
เกินไป เยอะไปเยอะไป อิ่มยัง หมดแล้วกินอิ่มก็ต้องกินน้ำไม่น้ำมันไม่อิ่มน้ำมันไม่ถือว่าล้างปากต้องน้ำเปล่าสดชื่นสดชื่นบริสุทธิ์บริสุทธิ์
พี่ตูนต้องหยุดก่อนนะ
หยุดอะไร
กินกิน
แสดง
แต่มีช่วงนึง
มันไม่อร่อยอ่ะ
น้ำเปล่ามันไม่จำเป็นต้องอร่อย
คือมันไม่ใช่ว่ากินไม่ได้กินแล้วจะแบบจะแพ้ไม่ใช่แต่ว่ามันไม่ได้แบบ
เลือกกินแล้วก็ไม่กิน
อร่อยได้แบบมันเลือกแล้วมันไม่กินอ่ะ
ฮะชีวิตมึงต้องวิ่งไปหาแต่ของอร่อยเหรอ
ไม่ได้มันไม่มีรสชาติแล้วเราก็แบบอุ้ยเผ็ดมากเดี๋ยวได้แบบซีซ่าๆอย่างเงี้ยพอมันจะน้ำเปล่าขม กำลังกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าดูหนังกับพี่ตูนเสร็จก็เพิ่งแยกกันนะคะเมื่อกี้แต่จะถามอะไรมันอย่างหนึ่ง
เออ ว่าไง
ว่าวันนี้รู้สึกอะไรแปลกๆกับเราไหมถาม
ก็
เอาความเป็นจริงแบบไม่ต้องตอแหลอ่ะความเป็นจริง
ปกติมึงจะตัวเหม็นใช่ปะ
ไม่ <laughs> มีกลิ่นตัวกับตัวเหม็นต้องแยกแยะก่อน
เออ ปกติมึงยังไม่มีกลิ่นตัวกลิ่นแต่ว่าวันนี้ก็คือแบบมีกลิ่นหอมอะไรเงี้ย
มีกลิ่นหอมซึ่งตั้งแต่เราออกจากบ้านกันประมาณ2 โมงเนาะอ่ะให้ดมตอนนี้
อืม อื ม หอมมาก
เอาให้ปั๊มให้คนอื่นเดี๋ยวจะปั๊มนิดนึงนี่
เอ อ หอมจริง
จะบอกว่าวันนี้เราใช้โลชั่นน้ำหอมเป็นแบรนด์ใหม่แล้วก็ได้หยิบติดมาด้วยเพื่อแบบ
อืม เออ อ๋ออย่าติดเผื่อ
เธอถามและกลิ่นเนี้ยบอกเลยว่ามันแบบหอมเย้ายวนชวนหลงไหล
อ๋อ เออ
และตัวเนี้ยเขามีสารบำรุงใหม่ที่ชื่อว่าเพนต้าไวติน
เออ อืม
คือจะช่วยเรื่องผิวนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็เติมน้ำให้ผิวนะนุ่มจริงๆเลยนะเขาอย่างงี้นุ่มจริงๆเลยนะแล้วให้ดูว่าทั้งวันอ่ะมันหอมจริงๆตั้งแต่บ่าย 2บ่าย 3มันเนอะปะ
อืม
จนตอนนี้กี่โมงแล้ว3 ทุ่มกว่ากี่ชั่วโมงแล้วเอาคิดเอาไม่ต้องนับแต่ให้คิดเอาว่าแบบยังหอมอยู่เลยแล้วก็จะมาถามก่อนว่าวันนี้เป็นไงบ้างเรา no bra แบบเธอได้สังเกตคนมองหรือว่าอะไรอย่างงี้เพราะเราถือว่าเป็นเรื่องปกติของเราอยู่แล้วเราเลยอยากถามว่า
เราว่าเป็นเรื่องปกติของเราเหมือนกันเราไม่สนใจเลย
ก็เลยฟุกก็เลยแบบไม่รู้ว่ามีคนมองไหมแต่แบบในห่างตาก็เป็นคนมองปกติแล้วด้วยแบบทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วต่อให้ฟลุ๊คปิดแมสคนก็จำได้อยู่แล้วว่าแบบเป็นฟลุ๊คกะล่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่คลิปนี้อยากตั้งใจทำคลิปนี้คือแบบว่าให้รู้ว่าการ no bra 1วันนะมันคือเรื่องปกติมากๆนะคะนั่นแหละค่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคนว่าตอนนี้ขออนุญาตนั่งรถก่อนเมารถนะเธอ
เออเออ
ทุกคนคะมาหาอะไรกินที่ตลาดเลียบด่วนนะคะทุกคนแต่ก่อนมาทุกวันเหมือนเป็นบ้านเลย อ้าวถ่ายคลิปเหรอเปล่าจะพามาเที่ยวเลียบด่วนค่ะทุกคนนี่ พาเที่ยวเลียบด่วนนะคะ เราอยู่กันที่เลียบด่วนแล้วนะคะทุกคนใครไม่เคยมาบ้าง <laughs> ทุกคนคะถึงบ้านแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะก็อย่างที่บอกว่าจริงๆฟลุ๊ค no bra มาทุกวันอยู่แล้วอยากให้หลายๆคนที่แบบอึดอัดฟลุ๊คคิดว่าเกือบทุกคนอึดอัดน่ารำคาญคันมันทับเนื้อทับอะไรหรือมีโครงเหล็กและไม่กล้าที่จะแบบไม่ใส่เพราะว่ากลัวว่าจะผิดมั้งโป๊ดูไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะคะฟลุ๊ครู้สึกว่ามันอยู่ที่กาลเทศะเราไปที่ไหนมากกว่าแต่ในชีวิตประจำวันเดินห้างอะไรเงี้ยรู้สึกว่าการ no bra เป็นเรื่องปกติมากนะคะแล้วก็อยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแบบให้ทุกคนรู้สึกว่ามันคือสิทธิส่วนบุคคลมันคือเรือนร่างของเราหัวนมกูนะคะไม่ใช่หัวนมแกเพราะฉะนั้นแกอย่ายุ่งผู้ชายทำยังไงได้เราก็ทำได้อย่างนั้นมันหมดยุคชายเป็นใหญ่ไปแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันเท่าเทียมกันแต่มาจำกัดกันทำไมว่าคนนี้ต้องเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้สรีระผู้หญิงต้องเป็นแบบนี้สรีระผู้ชายแบบนี้นะผู้ชายโชว์ได้ผู้หญิงโชว์ไม่ได้อะไรเงี้ยศูนย์บูดเพราะฉะนั้นฟลุ๊ครู้สึกว่าคลิปนี้คิดว่าน่าจะทำให้หลายคนแบบมั่นใจขึ้นแล้วก็กล้าที่จะแบบว่าทำให้เราสบายขึ้นมันคือสิ่งที่สบายมากๆการไม่ใส่เสื้อในตลอดเวลาถ้าเราไม่ได้ชอบใส่มันหรือใส่แค่เพราะว่าแบบกลัวว่ามันจะผิดหรือจะไปยั่วยุทางเพศหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ความผิดของเรานะคะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็ไอ้เรื่องยั่วยุทางเพศอะไรนั้นน่ะมันไม่เกี่ยวเลยการที่เห็นแล้วมีอารมณ์อ่ะคืออีคนนั้นจิตใจมันอัปรีจิตใจมันตามที่แบบว่าเห็นผู้หญิงเปลือยหน้าอกแล้วแบบว่าอุ้ยมีเอียนมีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องระงับอารมณ์ตัวเองไปจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกตัวเองไม่ใช่บอกมาโทษว่าคนนั้นคนนี้ห้ามแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่นะคะก็นั่นแหละค่ะฝากไว้ทุกคนด้วยว่าก็การโนบราไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะมันคือชีวิตของเราเลยมันคือปกติมากค่ะทุกคนนี่นะอยากให้ลองปรับทัศนคติใหม่แล้วก็ผู้ชายที่ยังคิดว่าแบบผู้หญิงไม่ใส่เสื้อในคือต้องการจะอ่อยต้องการจะโชว์อ่ะอีควายโง่ โอเคทุกคนก็ฝากสำหรับคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะก็ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้ก็สามารถเม้นบอกได้เลยอยากให้ฟลุ๊คทำอะไรก็เม้นบอกได้แต่บอกเลยว่าปีนี้จนถึงต่อไปอ่ะฟลุ๊คคิดว่าฟลุ๊คจะทำอะไรที่มันแบบเป็นสิทธิเป็นการขับเคลื่อนเป็นการสิ่งที่รู้สึกว่ามันมีความเท่าเทียมนะไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องแบบนี้หรือเรื่อง LGBTQIA+ อะไรต่างๆที่แบบฟลุ๊ครู้สึกว่ามันคือเรื่องธรรมชาติเพื่อ cheer up ให้กับทุกคนมั่นใจในตัวเองนะแล้วก็น่าอยากให้ทุกคนมั่นใจตัวเองว่าเราจะเกิดเป็นผิวสีไหนมีรอยแตกตรงไหนมีสิวที่หลังมีสิวที่หน้าหรืออะไรก็ตามอ่ะตรงไหนไม่มั่นใจก็รักษาแก้กันไปแต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันคือตัวเราเราไม่ได้อยากแก้เลยก็ตามนั่นคือตัวเราเราต้องเคารพตัวเองก่อนรักตัวเองก่อนนะฮะแล้วก็การที่แบบฟลุ๊คมาทำอะไรมาทำแบบแต่งตัวเป็นผู้หญิงนั่นนี่นู่นแต่ว่าฟลุ๊คยังไว้หนวดอยู่อะไรเงี้ยคนทักฟลุ๊คเยอะมากแล้วถามฟลุ๊คสนใจไหมฟลุ๊คไม่สนใจเพราะอะไรเพราะฟลุ๊คเคารพตัวเองฟลุ๊ครักตัวเองแล้วฟลุ๊คก็รู้สึกว่าการเป็นหนวดฟลุ๊คสวยกูสวยส่องกระจกทุกวันเนี่ยส่องกระจกทุกวันแล้วพูดว่ากูสวยทุกวันเนี่ยมึงเป็นใครบอกว่ากูมีหนวดแล้วกูไม่สวยอะหรือว่ามีไม่หรือโกนหนวดจะสวยกว่านี้เฮ้ยทำไมกูสวยไม่ไหวแล้วให้กูสวยไปถึงไหนอีกนะคะคือเราชมตัวเองเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวเองอะไรแบบไม่สนใจใครนะคะแล้วก็ทุกอย่างอะไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่ผิดกาลเทศะก็จบนะคะทุกคนโอเคก็นั่นแหละวันนี้กลิ่นหอมทั้งวันมากเลยมีความสุขมีอารมณ์ดีนะคะก็อย่าลืมนะคะโลชั่นน้ำหอมนะคะจากแบรนด์
เรนี่
นะทุกคนบอกเลยว่าน่ารักมากเลยค่ะมีทั้งหมด3กลิ่นนะคะมี Sweet
สวีทพาเลท
นะคะกริสตาแล้วก็ Sexy Me นะคะแล้วก็มีทั้งเจลอาบน้ำด้วยนะคะแล้วก็โลชั่นน้ำหอมของเขานะคะขนาด320 ml นะคะมาในราคา199 บาทนะคะหาซื้อที่วัตสันนะคะราคา199 บาทเองแล้วก็มีวัตสันนะคะวัตสันออนไลน์แล้วก็มีเว็บด้วยสามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ 1948beauty.com นะทุกคนไปซื้อได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้แต่งหน้าติดทนสวยๆแบบนี้นะคะแบบบางเบาสบายๆผิวหน้าชุ่มชื้นแล้วและดำแดงได้ด้วยนะคะเซรั่มซองของเมอร์ซี่นะ59 บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะวางขายแล้วนะคะ วันนี้มีความสุขกับการได้เป็นตัวเองนะคะมีความสุขมากๆทุกวันก็เป็นตัวเองแหละแต่วันนี้ตั้งใจทำขึ้นมาเพราะว่าอยากให้ทุกคนมั่นใจมากขึ้นแล้วกล้าที่จะทำนะคะทุกคนโอเควันนี้ฟลุ๊คพูดผิดผิดถูกตรงไหนไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรก็สามารถเมนติชมกันได้นะคะตอนนี้พูดตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ร่อนซื้ออะไร
ซื้อสาหร่าย
ร่อนโนบาหรือเปล่าเนี่ย
โนสิแล้วพี่ก็ลืมโนราพี่เกิด
อ๋อ เราเป็นคนใต้เนาะ
เป็นคนใต้